ในรุ่นพรีเมียมยังให้กล้องรอบคันมานะครับ หลังคาในรุ่นนี้จะให้หลังคาที่เป็นแบบ Panoramic Glass Roof มาให้สีดำแบบนี้เลยบานใหญ่นะครับ กลับมาอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้จะพาทุกคนครับมาดูในตัว All New Camry ที่เป็นรุ่นพรีเมียมครับ เป็นรุ่นกลาง หลังจากที่เราพาทุกคนไปดูทั้งรุ่นท็อปและรุ่นรองท็อป ในตัวรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกว่าการดีไซน์เหมือนกันครับ หน้าตาเป็นแบบ Hammerhead นะครับ ดีไซน์ของเขาออกมาในลักษณะที่หลายคนเริ่มคุ้นชินของทาง Toyota แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นดีไซน์ language ของเขา สังเกตนะครับในตัวของกันชนหน้ากระจังหน้านะครับ จะมาอยู่ในรวมกันด้านหน้าแบบนี้ ตัวกระจังก็จะมีดีไซน์เป็นช่องรับลมแค่เล็กนิดเดียวเอง พร้อมกับชุดไฟหน้าที่เป็นแบบ Full แอล อี ดี ให้มานะครับ เราจะเห็นไฟ Daytime กับไฟเลี้ยว แล้วก็ชุดโคมไฟโปรเจคเตอร์มาให้แบบนี้ ในรุ่นพรีเมียมยังให้กล้องรอบคันมานะครับ พร้อมกับในเรื่องของตัว Parking Sensor ด้านหน้ามีมาให้สี่ตำแหน่ง แต่ให้ดูตรงนี้ครับ ถ้ารุ่นพรีเมียมนะครับ จะไม่มีสีที่เป็นสีออกเป็นแบบ metallic นะครับ เป็นสีดำด้านเท่านั้นนะ อันนี้มีมา แต่ชุดแต่งด้านล่างก็ดูสวยงาม ตรงนี้มี Air Vent ครับ ช่องรับลมนี่ครับ เข้าไปนะครับ ให้ไปทะลุด้านหลัง แต่เขาไม่ได้เรียกเป็น Air Curtain นะ เป็น Air Vent แทนนะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ และมองขึ้นมาด้านบนครับ กระจกบังลมหน้า เราจะเห็นเรื่องกล้องนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์มีมาให้ใน Toyota Safety Sense นะครับ อันนี้เพิ่มมา และในรุ่นนี้ยังมีกล้องติดจากโรงงานมาให้แบบนี้ครับเราจะเห็นนะครับว่าในการออกแบบรุ่นนี้นะ ในตัวพรีเมียมจะมีความคล้ายเคียงกับ premium luxury นั่นคือล้อแม็ก สิบแปด นิ้วเหมือนกัน ยาง สอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด ใช้ Bridgestone นะครับ Turanza ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า เหมือนกันเลยนะครับ ก็แทบจะแยกไม่ออก แต่ช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับ พร้อมจานดิสเบรกมาให้ แต่เราจะเห็นว่าการดีไซน์ด้านข้างจะ clean clean นะครับ ก็จะมีโลโก้แบชนะครับคำว่า เอช อี วี นะครับ Beyond Zero มาให้ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ แต่เราจะสังเกตเห็นไหมครับ มันจะมีการเล่นลูกเล่นเป็นตุ่มๆแบบนี้เพื่อรีดอากาศมีมาให้ อันนี้เป็นดีไซน์ที่เพิ่มเติมขึ้นมา ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ครับ ด้านล่างมีกล้อง รุ่นนี้มีกล้องรอบคันครับ และมาดีไซน์ด้านข้างตัวรถ เราจะเห็นว่าที่จะเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะครับ ตัวสเกิร์ตด้านข้างนะครับ ด้านล่างก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลย clean clean แต่มีชุดแต่งเพิ่มเติม ถ้าอยากจะได้เป็นโครเมียมก็ซื้อเพิ่มนะครับ คราวนี้มาดูการออกแบบในตัวของประตูนะครับ เราจะเห็นว่าด้านบนมีลูกเล่นโครเมียมเข้ามากับด้านล่างแบบนี้นะครับ หลังคาในรุ่นนี้จะให้หลังคาที่เป็นแบบ Panoramic Glass Roof มาให้สีดำแบบนี้เลยบานใหญ่นะครับ เสากาด shark fin ด้านหลังมีมาให้นะครับ ไล่มาด้านท้ายการออกแบบดีไซน์เสา C ถ้ามองด้านข้างจะมีความใกล้เคียงกับในตัวเดิม แต่แพลตฟอร์มรุ่นนี้เป็นแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ เหมือนเดิมนะครับกับตัวรุ่นปัจจุบัน แต่ยกเว้นบอดี้มีการเปลี่ยนแปลง เพิ่มจุดยึด เพิ่มวัสดุซับเสียงเข้าไปเหมือนกันทุกรุ่นย่อยเลย คราวนี้มาด้านท้ายที่เสา C ที่ลาดเอียงมาแบบนี้นะครับ ก็จะมีความ clean นะครับเนี่ยง่ายๆ และล้อหลังครับขนาด สิบแปด นิ้วเหมือนกันดิสเบรกมาให้นะครับ สี่ ล้อ ช่วงล่างด้านหลังนี่เป็นอิสระปีกนกคู่นะครับหรือเป็น A-arm นะครับ คราวนี้เรามาดูด้านท้ายครับ ด้านท้ายเราจะเห็นนะครับว่าการออกแบบก็ถูกออกแบบเป็นสไตล์แบบ Hammerhead เหมือนกัน ตัวฝากระโปรงด้านท้ายนะครับ ก็จะมีการยกเล็กน้อย เราสามารถที่จะเพิ่มนะครับในเรื่องของนะครับสปอยเลอร์ท้ายได้อีก แต่ว่าในรุ่นนี้ยังไม่ได้มีมาให้นะครับ แล้วก็โลโก้ Camry กล้องด้านหลังอยู่ตรงกลางนะครับมาให้แบต เอช อี วี มาให้ และที่สำคัญครับ เวลาเปิดฝาท้ายต้องกดปุ่มอยู่เยื้องทางด้านขวาแบบนี้นะครับ กดปุ๊บจะเด้งขึ้นมาแบบนี้เลย เกือบตีหน้าเนี่ยนะฮะขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเห็นห้องสัมภาระขนาดใหญ่นะครับ เราเราเห็นว่าห้องสัมภาระนี้นะครับ ตัวเบาะเองเนี่ยยังไม่สามารถที่จะพับได้นะครับ แต่มีช่องนะครับ สามารถหยิบของจากด้านในมาด้านหลังได้ แล้วก็เปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ อยากจะให้ทุกคนดูก็คือจะมีในเรื่องของนะครับ ที่เก็บยางอะไหล่ไม่ได้มีให้ แต่เป็นที่เก็บไอ้เรื่องของตัวถอดล้อเปลี่ยนล้อพร้อมกับชุดปะยางนะครับ มาให้ไฟอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ เห็นไหมจะมีไฟอยู่ด้านบนแบบนี้ แต่ห้องสัมภาระขนาดใหญ่ใส่ถุงก๊อฟได้สองใบเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ มองดูแบบนี้นะครับ และที่สำคัญครับในรุ่นนี้ Subwoofer เจ บี แอล ไม่มี ถ้ามีจะอยู่ช่องซ่อนตรงนี้นะครับ อ่ะเหมือนตัวเต็ม คราวนี้เมื่อเราปิดฝากระโปรงครับ เราจะมาดูในตัวของกันชนด้านหลัง เราจะเห็นว่าจะมีในเรื่องของ parking sensor มาให้ สี่ จุดด้านหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างการตกแต่งเป็นสีดำด้าน ท่อไอเสียอยู่ทางด้านซ้ายมือ เอาล่ะ นี่คือชะโงกดูกันแบบเร็วๆ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อครับ เมื่อเราเปิดประตูออกมานะครับ เรามาดูจะมีซีลยางในตัวใหม่ เหมือนกับในตัวรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ และมีซีลยางด้านล่างมาให้ มีไฟนะครับส่องพื้นมาให้นะครับ ไอ้ไฟตัวนี้เนี่ยเราอยากจะให้เป็นลูกเล่นเป็นโลโก้ Camry ก็ได้ซื้อเพิ่มเอา แผงประตูข้างในตัวรถแบ่งออกมาเป็นแบบ สอง ตัวเลือกให้เลือกนะครับ ก็คือเป็นสีดำกับสี yellow brown ครับที่เป็นสีเหลืองน้ำตาลนะครับมีมาให้ คราวนี้มาดูประตูหลังเหมือนกันครับ เวลาเราเปิดออกมาเรื่องของซีลยางนะครับ เราจะเห็นว่าซีลยางนะครับมีมาแบบนี้ การเก็บเสียงก็น่าจะดีขึ้น แต่จะดีแค่ไหนต้องไปลองขับนะครับ แล้วก็ด้านในซีลยางที่มีมาให้ก็ปกตินะครับของรถทั่วไป คราวนี้เรามาดูภายในด้านนี้กันบ้างนะครับ ก่อนจะไปดูภายในเห็นไหมซีลยางด้านบน กรอบประตูมีมาให้ ตัวเบาะในรุ่นนี้นะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับได้ แปด ทิศทางนะครับ ก็ยังมีมาให้ปรับ lumbar มาให้ด้วย และที่สำคัญครับ ถ้าใครอยากได้เบาะนวด ก็สามารถที่จะเพิ่มออปชันอีกประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทครับ เราสามารถจะสั่งจากทางศูนย์ได้นะ ว่าอยากได้เบาะนวดก็เพิ่มตังค์ขึ้นไป นะครับแผงประตูเราเห็นแล้วนะครับการดีไซน์ที่ถูกดีไซน์ขึ้นมาเป็นสีดำเป็นแบบอาโทนเดียวนะครับฟังก์ชันปุ่มต่างๆนะครับในเรื่องของที่จับเปิดประตูในเรื่องของกระจกมองข้างนะครับหรือกระจกข้างเวลาเราเปิดลงนะครับเป็นแบบ one touch นะครับมาให้นะครับทั้งสี่บานเลยเห็นไหมครับด้านหลังยังมีในเรื่องของนะครับม่านบังแดดมาให้ด้วยเอาล่ะเรามาดูภายในนะครับตัวจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือในเรื่องของคอนโซลด้านหน้าที่มีการออกแบบนะครับในตัวของหน้าจอที่ให้มาขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะจอกลางและจอนะมาตรวัด สิบสองจุดสาม นิ้วเช่นกันก็มีมาให้ครบถ้วนนะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เรื่องของ Toyota Safety Sense นะครับ Adaptive Cruise Control ก็มีมาให้นะครับแบบนี้ครบถ้วนทุกอย่างให้มาดีมากแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ครับมี ปุ่มฟังก์ชันกล้องรอบคันสามารถเซตได้จากตรงนี้ม่านด้านหลังครับเราสามารถกดปุ่มตรงนี้ม่านด้านหลังก็จะเด้งขึ้นมานะครับอย่างที่เห็นอยู่ฝาท้ายเปิดจากตรงนี้และแน่นอนฝาถังน้ำมันเราต้องกดปุ่มตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับและเราจะเห็นนะครับว่าการดีไซน์ที่ตกแต่งเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับแต่คันนี้นะยังมีในเรื่องของ Wireless Charger ช่องเสียบ ยู เอส บี Type C มาให้ครบถ้วนช่องวางแก้วน้ำมีมาให้เกียร์ อี ซี วี ที แบบนี้มีมาให้นะครับเอาล่ะข้างหน้าคร่าวๆจากตัวนี้ก็จะเหมือนในตัวของ Premium Luxury เราดูด้านหลังดีกว่าครับและเมื่อเข้ามาด้านหลังจุดต่างก็คือที่เท้าแขนในตัว Premium Luxury เราจะได้หน้าจอควบคุมนะครับตัวของ แอร์เบาะให้มาแต่ในตัว Premium จะไม่มีนะครับก็เป็นที่วางแก้วเท่านั้นแอร์ในรุ่นนี้แบ่งเป็นเพียงแค่สองโซนด้านหน้าซ้ายขวานะครับแต่ถ้าเป็น Premium Luxury จะแบ่งเป็นสามโซนด้านหลังจะมีแอร์ด้านหลังมาให้แต่ตรงนี้ก็ยังมีนะครับในเรื่องของช่องแอร์นะครับแยกซ้ายขวาให้ ยู เอส บี Type C มาให้สองช่องครับเป็นไงกันบ้างครับดูจุดแตกต่างในตัวของ Premium กับ Premium Luxury แล้วเพื่อนๆเลือกทางไหนดีในตัวของเครื่องยนต์คันนี้นะครับเครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรเหมือนเดิมนะครับแรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับและที่สำคัญในตัวมอเตอร์แบตเตอรี่มีการเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับปรับจูนให้มันดีขึ้นแบตเตอรี่มีขนาดเล็กลงเบาลงนะครับมีขนาดแค่หนึ่งกิโลวัตต์เท่านั้นแต่สามารถให้อัตราสิ้นเปลืองได้ถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองก็จะเหมือนกันทุกเครื่องยนต์นะครับคราวนี้ราคาคันนี้ณคลิปนี้ออกไปเนี่ยตอนที่เรารีวิวยังไม่มีราคาแต่โดยประมาณราคาในตัวรุ่นรองท็อปเดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านแน่นอนครับในรุ่นนี้อาจจะมีการปรับราคาที่ลดลงก็ได้เพื่อนๆน่าจะทราบแล้วเดี๋ยวเราจะใส่นะครับตัวเลขนะครับด้านบนให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าราคาของคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันมาด้วยนะครับก็ชอบหรือไม่ชอบนะครับถูกใจหรือไม่ถูกใจตรงไหนเล่ากันให้พวกเราฟังกันเอาล่ะวันนี้ต้องขออนุญาตไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เอ๋และทีมงานเล่าเรื่องรถเราด้วยเจอกันคลิปหน้ายังจะเป็นเรื่องราวรถอะไรอยู่ฝากติดตามวันนี้ต้องขออนุญาตไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ